เจอแต่ผัวไม่ดีคือเวรกรรมอะไรคะเราดีหรือยัง เราบอกเจอแต่ผัวไม่ดีตัวเราอะดีแล้วหรือยังมั่นใจไหมว่าตัวเองดี เราเข้าใจคำว่าคุณงามความดีหรือเปล่ามั่นใจไหมว่าดีจริง พวกเรามันติดนิสัยอะไรรู้ไหม โทษคนอื่น ก่อนจะโทษตัวเองลองโทษคนอื่นดูก่อนสโลแกนของคนยุคนี้ ถูกสอนว่าอะไรก่อนจะโทษตัวเองโทษคนอื่นก่อนนะ ผัวไม่ดีไม่มีมึงไม่ดีเลยสังเกตป่ะ มึงว่าแปลกไหม ไม่มีคำเลยว่าเนี่ยผัวหนูมันทิ้งหนูไปเพราะหนูไม่ดีทำยังไงดีคะกูไม่เคยได้ยินคำนี้อ่ะ กูเคยได้ยินแต่คำอะไรผัวเลวตลอดเลยเจอแต่ผัวเลวๆตลอดทั้งชีวิต กูไม่เคยพูดเลยกูไม่เคยได้ยินคำอื่นอ่ะจากมึงอ่ะ อีผัวก็เหมือนกันมันก็บอกว่ามึงอ่ะเป็นเมียที่เลวที่สุดในชีวิตมัน กูไม่เคยเจอใครเลวเท่ากับอีเมียคนนี้ มันต่างคนต่างมุมมันต่างคนต่างพูดอ่ะแต่ต่างคนต่างโทษตัวเองมะไม่มีใครโทษตัวเองกูไม่เห็นมีใครโทษตัวเองเลย อืม หัดดูตัวเองว่าว่าเราดีแล้วหรือยังทำไมเขาถึงทิ้งเราไป กลับมาดูตัวเองว่าเราไม่ดียังไงไม่ใช่ไปโทษคนอื่นว่าเขาไม่ดียังไง การที่คนคนหนึ่งจะเดินออกจากชีวิตเราไปแสดงว่าเขาเบื่อหน่ายเรา การที่เขาจะเบื่อหน่ายเราแปลว่าเราต้องไม่มีประโยชน์ ไม่มีข้อดีมันถึงได้ไปไง เราจะทิ้งอะไรอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องไม่มีประโยชน์กับเราแล้วเราจึงทิ้งของที่มีประโยชน์เราจะทิ้งทำไม ของที่มีคุณค่ากับเราเราจะทิ้งทำไม ใช่หรือเปล่า เออ ทำตัวให้มีคุณค่าทำตัวให้มีประโยชน์หัดโทษตัวเองไม่ใช่โทษชาวบ้าน คนทุกวันในโลกเนี่ยมันไม่สอนกันแล้วเนี่ยนะอาการยังไงรู้ไหมอยากได้คนปลอบใจ อยากได้คนเข้าข้างอยากให้กูด่าผัวมัน เออว่าอะไรล่ะเออผัวเลวปล่อยมันไปเถอะ มันจะเลวก็ปล่อยให้มันเลวไม่ไม่มีกูไม่ด่ากูด่ามึงนั่นแหละกูไม่ด่าผัวมึงหรอก หัดโทษตัวเองบ้างดูตัวเองให้มันดีๆว่าเพราะอะไรเขาถึงทิ้งเราไป ไม่ใช่ไปนั่งถามว่ามันเลวมันชั่วถึงได้ทิ้งเรา กูสอนให้คนรู้จักตัวเองสอนให้ดูตัวเองไม่ใช่ไปสอนให้ดูชาวบ้าน ใครมันจะเลวจะชั่วให้มันเลวมันชั่วไปไม่เกี่ยวกับเราแต่เราต้องไม่เลวไม่ชั่ว ใครจะใส่ร้ายป้ายสีเราแต่เราจะไม่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น คนอื่นจะเกลียดชังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเราแต่เราจะไม่เกลียดชังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่น คุณธรรมแบบนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าสังเลขธรรม เครื่องขูดเกลากิเลส มันต้องรู้จักกลับมาดูที่ตัวเอง อย่าไปสนใจคนอื่น เพ่งโทษตัวเองแล้วแก้ไข เออ ไปแก้ไขชาวบ้านมึงจะแก้ไขยังไงอะมีผัวร้อยคนมึงจะแก้ผัวร้อยคนหมดเหรอ เออมึงแก้เสร็จมันก็หนีมึงไป แล้วมึงก็มานั่งทุกข์ใจว่ามันเลวใส่มึง ผัวคนใหม่มามึงก็จะแก้ผัวใหม่อีก พอเวลาผัวใหม่ทิ้งไปอีก อ่ามึงก็มานั่งเสียใจว่าผัวมึงเลว อ่ะไปได้ผัวใหม่มาอีก มึงก็จะแก้ผัวใหม่มึงอีก สุดท้ายแล้วเป็นปัญหาที่มึงหรือเป็นปัญหาที่ผัวกูถามแค่เนี้ย ทำไมเขาห้ามเอาตลับเมตรวัดตัวเขาก็บอกว่าไว้วัดโลง ทำไมตวัดเล็บมันวัดมันวัดโลงอย่างเดียวเหรอ ตมัดตลับเมตรมันวัดบ้านไม่ได้เหรอ ตลับเมตรวัดทองคำมึงไม่เคยเห็นเหรอ อ้าวทำไมมันต้องวัดโลงศพอย่างเดียวแล้วทำไมถึงว่าไม่ได้อะ วัดรถไม่ได้เหรอวัดบ้านไม่ได้เหรอ วัดตู้ไม่ได้เหรอวัดเก้าอี้ไม่ได้เหรอ กูก็เห็นวัดได้หมดทำไมมึงจะไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่ามันต้องวัดโลงล่ะแต่มึงตอบกูสิ มึงไปกำหนดกฎเกณฑ์กันเองอ่ะไปคิดเองเออเองอ่ะ เออ อะไรอย่างนี้ข้าวเขาที่เขากินกันในงานศพมึงก็ไม่ต้องกินสิถ้างั้นอ่ะ เอ้ยอย่ากินก๋วยจั๊บนะเข้าไปเลี้ยงในงานศพ เอ้ยอย่ากินข้าวต้มนะเข้าไปเลี้ยงในงานศพ อ่ะอย่างนี้อีกหน่อยมึงของอะไรกินในงานศพมึงก็ไม่ต้องเอามากินในชีวิตประจำวันนะ พอเขากินในงานศพมึงจะเอามากินในชีวิตประจำวันมึงไม่ได้นะ มันเป็นยาอ่อนตลับเมตรมันวัดอะไรก็ได้มันไม่ได้ต้องวัดโลงศพนี่ แล้วทำไมมึงจะเอามาวัดตัวมึงไม่ได้ล่ะถ้ามึงอยากจะวัดมึงก็วัดไปสิ เป็นอิสลามปะคะ อืม อีผ้าแพรนี่มึงโง่จริงๆหรือว่ามึงมึงถามกูจริงๆหรือว่ามึงโง่เนี่ย หรือมึงแกล้งโง่ หรือมึงโง่มาตั้งแต่ต้นยันจบเลย มาถามกูว่ากูเป็นอิสลามหรือเปล่าเนี่ยฮะ มึงเห็นกูใส่หมวกตะเปาะนุ่งสโลงอยู่เหรอ โอ้ยตายสมองไปไหนหมดแล้วเนี่ย สมองสมองกูว่าไปหมดแล้ว รู้จักคำว่ามารยาทมึงก็เคาะไปแล้วแต่มึงอ่ะ กูไม่เข้าใจแล้วมึงจะเคาะจานทำไมเนี่ยมึงตอบกูสิ คือเวลามึงจะกินข้าวมึงต้องเรียกตัวเองให้กินข้าวเหรอ กูไม่เข้าใจอ่ะคือเวลามึงกินข้าวมึงก็กินข้าวมึงจะมานั่งเคาะจานเพื่ออะไร กูไม่เข้าใจคำเนี้ยว่ามึงมึงจะเคาะทำไมอ่ะกูอยากรู้แค่เนี้ย ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยเสถียรเลยมันเป็นอะไรของมันวะ ช่องน้ำเงินเนี่ยมันจับสัญญาณไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร นั่งสวดมนต์สมาธิตามที่เราทำได้และสบายใจแบบนี้ถูกไหมคะ มันก็ไม่ถูกอ่ะตามที่มึงสบายใจแต่มันผิดวิธีมึงจะรอดได้ยังไงมันจะบรรลุธรรมได้ยังไงอ่ะ มันจะสมความสมเหตุสมผลยังไงมันจะสมความปรารถนายังไงอ่ะ มึงคิดเองเออเองอ่ะมันจะได้เหรอมันก็ไม่ได้ไงมันต้องนั่งให้ถูกแนวถูกแถวสิ จะทำบุญให้หมาที่เสียไปแล้วเมื่อวานยังไง ก็อุทิศบุญไปตามปกตินี่แหละ ตัวกินไฟมีไหมครับ ตัวกินไฟคือยังไงวะ ถ้าเราตายสามวันแรกจะไปไหนคะก็แล้วแต่ไปเกิดตรงไหนล่ะนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา ถ้าเมียเขาแอบมาหาแต่เราไม่รู้ ว่าเขามีผัวเราผิดไหมครับ ถ้าเราไม่มีเจตนามันไม่ผิดหรอกแต่คำถามคือเราถามเขาหรือเปล่าล่ะ บางทีเรามีเจตนาในการไม่ถามเพื่อหลบเลี่ยงไง มันจะผิดตรงนี้นะมันจะผิดตรงที่ไม่ถามเขา เพราะเราต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของเขา ไม่ใช่เฉพาะเขาอนุญาตอย่างเดียวพ่อแม่เขาเราก็ต้องได้รับอนุญาตนะ ตบยุงบาปไหมบาปจ้า คนตายแล้วก็ไปเกิดไง แฟนให้เงินเรามาทำบุญแฟนหรือเราที่จะได้บุญคะ ก็เงินใครล่ะถ้าเงินเราเขาให้เราแล้วเราไปทำบุญเราก็เป็นคนได้เพราะเขาให้เงินเราแล้วไง แต่ถ้าเขาฝากเงินเราไปทำบุญ ก็เงินเขาไงเขาก็ต้องได้สิ แต่เราก็ได้ในส่วนที่เป็นสะพานให้เขาไปไปบริจาคให้เขาไปทำบุญให้เขา อริยบุคคลแล้วอยู่ๆอัลไซเมอร์ไปกระทำบาปจะเป็นอริยบุคคลอีกไหมคะอริยบุคคลขึ้นชื่อว่าเป็นแล้วก็เป็นไปตลอดไม่มีการเสื่อมลงอีกแล้ว และอริยบุคคลจะไม่ทำบาป มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เขาจะเสื่อมจากอะไรก็ตามแต่เขาจะไม่เสื่อมจากอริยสัจสี่จำไว้ เขาจะหลงลืมอะไรแค่ไหนก็ตามแต่เขาจะไม่หลงลืมจากอริยสัจสี่ อายุเบญจเพสเชื่อถือได้ไหมไม่ได้อะนะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ได้ไหมได้ ทำไมต้องพุทโธคิดถึงแล้วโทรไม่ได้เหรอครับ มึงเล่นมุกอะไรเนี่ยมุกมึงแป๊กมากเลยนะ เออ ไปคิดมาใหม่ไปมุกแป๊กมาก มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดนะ แหมอยากจะเล่นกับเขาอะนะเออแต่มุกแบบโอ้โหโห ไม่ได้นะไปเรียนมาใหม่ ถ้ารู้สึกดวงตกให้เดินข้ามแม่น้ำข้ามทะเลเพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิตใหม่ดวงดีขึ้นจริงไหมคะ มันจะจริงยังไงวะ โอ้ยชีวิตมึงคือการกระทำทางกายวาจาใจมันไปเกี่ยวอะไรกับแม่น้ำมันไปเกี่ยวอะไรกับการเดินข้ามแม่น้ำถ้ามึงเดินข้ามแม่น้ำแล้วชีวิตมึงดีขึ้นก็พากันไปเดินข้ามไปหมดสิ กูเนี่ยนั่งเรือข้ามเกาะไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว กูไม่เคยเห็นชีวิตจะมีหาอะไรดีขึ้นเลย จะดีไม่ดีมันอยู่ที่อะไรกูดีได้เพราะเปลี่ยนการกระทำตัวเองนี่การกระทำทางกายวาจาใจนี่มึงเลิกกันสักทีเถอะอีกความเชื่อปัญญาอ่อนที่ไม่เกี่ยวกับการกระทำเนี่ย ความเชื่อปัญญาอ่อนที่มึงไปเชื่อกันมา แล้วไม่สร้างเหตุสร้างปัจจัยทางกายวาจาใจเนี่ยเลิกกันได้แล้ว เลิกโง่กันสักที ไม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ได้ไหมคะได้จะทำก็ได้ไม่ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่เราเลย เตียงทางวางไว้ทางทิศตะวันตกแล้วฝันร้ายตลอดนี่แปลกไหมครับไม่แปลกจ้ามึงหันทิศไหนมึงก็ฝันร้ายได้ ถ้ามึงจะฝันนะหันทิศไหนมึงก็ฝัน มึงจะฝันดีตลอดมันก็ไม่ใช่มึงจะฝันร้ายตลอดมันก็ไม่ใช่ ฝันเห็นพระสงฆ์หมายความว่ายังไงคะอ้าวแล้วต้องหมายความว่าอะไรอ่ะมึงก็แค่ฝันไหมล่ะทำไมต้องไปหมายความว่าอะไรกูไม่เข้าใจ ทำไมมึงจะต้องหาความหมาย ในการใช้ชีวิตไปเสียทุกเรื่อง รถวิ่งตัดเอ่อรถตัดหน้ารถวิ่งผ่านตัดหน้าหมายความว่าอะไรวะ มีคนเดินมาหมายความว่าอะไรวะ รถขายกับข้าวกับข้าวมาแล้วครับกับข้าวเฮ้ยหมายความว่าอะไรวะ คือชีวิตมึงมึงต้องเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยเหรอ กูถามแค่นี้คือมึงเจออะไรมึงต้องแบบแม่ค้าตะโกนเรียกมึงซื้อผักไหมจ๊ะหมายความว่าอะไรอ่ะอย่างนี้เหรอ ฮะ คือชีวิตมึงจะไม่ทำหาอะไรแล้วจะหาความหมายหมายความว่าอะไรอ่ะ ฝันก็ฝันมึงจะเป็นปัญหากับความฝันทำไมมึงไม่ต้องไปนั่งหาความหมายอะไร เสียเวลาชีวิต มึงเอาเวลานะที่จะต้องมานั่งหาความฝันเนี่ยนะว่าความหมายว่าอะไรไปหาวิธีการทำยังไงให้กูรวยดีกว่า ใช้ชีวิตทางกายวาจาใจยังไงให้มีเงินมีทองเยอะๆอย่างมั่นคง ไปนั่งหาความผิดตัวเองความความทุกข์ของตัวเองว่าเอ้ยเราจะแก้ไขความทุกข์ที่มีอยู่ในชีวิตเรายังไงวะ เนี่ยหน้าที่มึงคือมึงต้องไปหาเรื่องพวกนี้ไม่ใช่มานั่งถามความหมายของความฝันอยู่ มันไร้สาระมันไม่เป็นแก่นสารในชีวิตไม่กอบด้วยประโยชน์ไม่มีประโยชน์ ไหว้ศาสตร์จีน บรรพบุรุษจะได้บุญไหม ก็อยู่ที่ว่าเขาไปอยู่ในภพที่สมควรแก่การได้รับไหม มักมีองค์แปดเป็นเครื่องดับทุกข์ใช่ไหมใช่ ฌานสมถะอานาปานสติเหมือนกันใช่ไหมครับอานาปานสติเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา อภิธรรมกับพุทธวจนะแตกต่างกันยังไงครับทำไมคนต่างไม่ยอมรับกัน ปัญหาคือไม่รู้ด้วยว่าอภิธรรมอภิธรรมกับพระพุทธวจนะมันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละอภิธรรมก็คือเอาพุทธวจนะไปขยายความมันเรื่องเดียวกันกูก็ไม่เข้าใจทุกวันนี้เขาไปตีกันทำไม กูยังงงอยู่เนี่ยไปตีกันเพื่ออะไรก็ไม่รู้ มันเรื่องเดียวกันพุทธวจนะก็คือพระสูตร เอ่ออรรถกถาอภิธรรมก็คือเอาพระสูตรมาอธิบายขยายความเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น อย่างอาจารย์อธิบายขยายความพระสูตรอย่างอาจารย์มานั่งพูดพระสูตรให้ฟังอ่านหนังสือพระสูตรให้ฟังแล้วอาจารย์ก็อธิบายให้ฟังว่าหมายความว่าอะไรเปรียบเทียบให้ฟังขยายความออกไปเนี่ยเรียกว่า อภิธรรม อธิบายให้มันยิ่งขึ้นไปไงเพื่ออะไรเพื่อเกิดความเข้าใจ ไปเถียงกันอะไรกันไม่รู้มันไปเถียงกันทำไมก็ไม่รู้ทุกวันเนี่ยงงมันก็เรื่องเดียวกันนั่นน่ะแต่การอธิบายขยายความต้องสอดรับไม่ขาดแย้ง เป็นเนื้อเดียวกันกับพระสูตรจำไว้ อภิธรรมก็ฟังได้อรรถกถาก็ฟังได้ฟังได้หมด แต่อย่าขัดแย้งกับพระสูตรแค่นั้นจบ อภิธรรมบางกลุ่มเบียด ดีเบตกับพระเรื่องอะไรต่างๆที่อยู่ในฌานแต่พระท่านตอบไม่ได้พอเขารู้ว่าพระมาบวชแค่หนึ่งพรรษาก็หัวเราะแล้วบอก ให้พระศึกษาใหม่ แบบนี้เราสามารถทำด้วยเหรอครับ สันดานเสียไงแค่นั้นแหละเห็นคนต่ำกว่าก็หัวเราะเยาะเย้ยเขา ความรู้เต็มหัวแต่ปฏิบัติไม่ได้ นี่สันดานมันชั่วเห็นไหม เออมันหัวเราะขำขันเนี่ยมันหัวเราะเพราะมันหัวเราะเยาะเย้ยนะ หัวเราะเยาะเย้ยต่อพระภิกษุสงฆ์ที่บวชใหม่ เออมีเจตนาในการอยากศึกษาพระธรรมพระวินัยแทนที่มันจะชี้โทษกล่าวโทษชี้ประโยชน์กล่าวประโยชน์ให้ท่านฟัง เออกลับมานั่งหัวเราะเยาะท่าน นี่สันดานชั่ว อย่าไปเอาแบบอย่างมันเราเดินหลีกออกจากคนประเภทนี้ซะอย่าไปคุกคีกับมันมีความรู้แต่ปฏิบัติอะไรไม่ได้ พอลงไลฟ์ก็บอกว่าฆราวาสสามารถตำหนิพระได้ถ้าตอบไม่ตรงหรือศึกษา ไม่ได้ถ้าขึ้นมาคุยอาจคุยทำไม่มีฆราวาสกับสงฆ์สามารถติติงกันได้ถือว่า ทำได้ด้วยใช่ไหมครับได้ติได้มันติได้อยู่แล้วแต่ไม่ใช่ไปหัวเราะเยาะเย้ยเขา อีพวกเนี้ยมันต้องเจอกูเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากพวกมันให้ สันดานเสีย ไม่รู้จักฐานะไม่รู้จักต่ำสูง มันเห็นว่ามันมีความรู้เลยเอาความรู้ไปข่มชาวบ้านเขา ตัวเองเรียนมาลึกกว่าเขารู้กว่าเขาก็เลยจะเอาความรู้ไปข่มคนอื่นเขามันน่ากระโถนตีปากในพวกเนี้ยนะสันดานชั่วจริงๆไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไม่รู้จักฐานะอาฐานะ อย่างน้อยที่สุดท่านก็เป็นพระจะไปนั่งขำขันท่านจะไปนั่งหัวเราะเยาะเย้ยท่านมันไม่ถูกต้อง ไม่ได้นะ จะกล่าวจะติพระต้องติด้วยความเคารพนบนอบ ไม่ใช่ไปติท่านไปดูด่าว่ากล่าวท่านแบบไม่เคารพนบนอบมันใช้ไม่ได้ ไข่ผมยานปรึกษาอาจารย์ได้ไหมครับปรึกษาหมอเถอะ เออไข่กูก็ยานกูก็ช่วยมึงไม่ได้นะ อ่าถ้ามึงจะแก้ปัญหาไข่ยานก็ต้องไปหาหมอไปดึงทำศัลยกรรมตกแต่ง เพราะกูก็ไม่ได้แก้เรื่องไข่ยานเหมือนกันมันเป็นตามธรรมชาติกูก็ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยถ้ามึงไม่พอใจในไข่ยานของมึงมึงก็ต้องปรึกษาหมอโรงพยาบาลยันฮี อ่าแต่ถ้ามึงปรึกษาไข่ยานก็ไม่น่าใช่โรงพยาบาลยันฮีน่าจะเป็นโรงพยาบาลยันฮัม มึงก็ลองปรึกษาศัลยกรรมตกแต่งดูนะ แล้วพวกอภิธรรมว่ายาสิบหกคืออะไรไม่รู้จะไปถามเขาอาจารย์ไม่ได้ศึกษาอภิธรรม เกิดอะไรเป็นอะไรสบายสุดไม่ต้องเกิดถ้ามึงเกิดไม่มีคำว่าสบาย ไม่ต้องเกิดสบายที่สุดกูจะบอกให้ เกิดเป็นอะไรถึงทรมานที่สุดครับนรกนะ สมัยก่อนที่อาจารย์ศึกษาพุทธวจนะ ชีวิตประจำวันของอาจารย์สมัยก่อนทำยังไงบ้างครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรถ้าสมัยก่อนเลยนะก็ไม่ได้ทำกูศึกษาอย่างเดียวแต่กูไม่ปฏิบัติ สมัยอาจารย์ศึกษาเมื่อวานมีการส่งรูปสมัยบวชนะ สมัยบวชอาจารย์ส่งรูปเข้าไปในกลุ่ม ให้พวกลูกศิษย์มันดู รูปสมัยบวช ว่าเนี่ยสมัยบวชดูไว้ซะเมื่ออายุตอนยี่สิบสี่ยังวัยรุ่นอยู่ ไปบวช ศึกษาพุทธวจนะ โอ้ยศึกษาจริงจังมาก เออกูไล่เอาตำรานี่ฟาดกระบาลไม่มีไม่มีพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนสแกนไม่ดีสแกนไม่มีไปสแกนดูเลยไม่มีโอ้ยกูดิสุดมาก่อน กูสุดมาทุกอย่างกูบอกให้ อาจารย์บวชนะยังไม่ถึงพรรษาเลยอาจารย์ออกเทศแล้วเทศอะไรพุทธวจนะนี่แหละ กูลุยเลย อ่าแล้วมึงดูสไตล์กูปากกูอย่างนี้อ่ะ มีแต่คนมาเชิญกูไปบรรยายสมัยก่อนแล้วเป็นพระไงฐานะของความเป็นพระ คนมันจะเข้าถึงได้ง่ายกว่านึกออกไหม โรงพยาบาลหน่วยงานราชการก็เชิญกูไป โอ้ยถ้ากูอยู่เป็นพระป่านนี้กูดังแล้ว เออกูดังทะลุโลกกูบอกให้ทะลุดาวอังคารทะลุจักรวาลนู่นน่ะ ใครก็ไม่สุดเท่ากูหรอก เออ เสร็จแล้ว กูก็ไล่ฟาดไล่บี้ไล่อะไร มันมันรู้อย่างเดียวแต่ไม่มันไม่ละเลยอ่ะ มันรู้อย่างมันไม่ละนึกออกไหม เออ โอ้ยมันรู้ตำราตำรารู้หมดพระพุทธเจ้าสอนอะไรไม่สอนอะไรอันนี้พระพุทธเจ้าไม่สอนไม่ต้องไปฟังอันนี้พระพุทธเจ้าสอนฟังเลยอันนี้พระพุทธเจ้าไม่มีไม่มีกูปัดหมดพุทโธกูก็ปัดพองยุบกูก็ปัดกูไม่เอาอะไรทั้งนั้นอ่ะ กูปฏิเสธหมด เออไม่มีไงสแกนแล้วไม่เจอกูก็ไม่เอาไงกูตัดทิ้งหมด เมื่อก่อน เออ พอเวลากูเริ่มภาวนาเท่านั้นแหละอ๋อกูเข้าใจแล้ว แจ่มแจ้งเลยทีนี้ เออกูเลยวางเลย กูเข้าใจแล้ว กูยึดคำสอนพระพุทธเจ้ากูยึดพุทธวจนะเหมือนเดิมนะไม่ใช่ไม่ยึดนะ แต่กูไม่ไปนั่งตามแล้วว่าถ้าสแกนไม่เจอเท่ากับไม่มีอันนี้อันนี้กูไม่ทำละ อ่าไม่ได้แล้วเพราะอะไรอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า ปัญหากูในสมัยก่อนกูกูศึกษาไม่ดีด้วยแล้วบวกกับไม่ปฏิบัติอ่านอย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติ เรียบร้อยเลย กูไล่ตีชาวบ้านอย่างเดียวไม่สนใจอะไรผิดอะไรถูก กูนี่ว่ายันครูบาอาจารย์นะเมื่อก่อนเนี่ย กูต้องไปนั่งไล่ขอขมาน่ะ ไม่งั้นมันไม่ออกอะมันเคลียร์ไม่ออกอะ ปามาสท่านไว้อะ เออ แล้วไปเรียนเก้าหรือว่าไปเรียนอะไรตามอันนี้เขามีความรู้เท่านั้นใช่ไหมครับ การภาวนาหรือจะเป็นพระอริยะไม่แน่นอนใช่ไหมครับเขาไม่ได้ภาวนาเขาเท่าไหร่หรอกผู้ประจบปรริญญาเขาเรียนแต่หนังสือวันๆเรียนแต่หนังสือวันๆท่องแต่หนังสือก็หมดเวลาแล้วเขาไม่มีเวลาภาวนาหรอก พวกครูบาอาจารย์นะที่เรียนมหาปริญญากันนะเลยหนีเข้าป่ากันหมดไงเพราะรู้แล้วว่าการเรียนมันไปต่อไม่ได้การเรียนมันไม่ได้มีเวลาในการภาวนาเพราะอะไรสอบเพื่อแข่งขันอย่างเดียวมันเหมือนทางโลกเลย ขวนขวายในการท่องตำรับท่องตำราท่องไวยาวัจกรท่องบาลีไวยากรณ์ ท่องแต่งประโยคเขียนโครงกาบโครงกร เขียนบทความเป็นภาษาบาลีมันขวนขวายแต่เรื่องเหล่านี้วันวันหนึ่งคืนหนึ่งอ่านแต่ตำรับตำราอ่านแต่หนังสือเมก็สอบไม่ผ่าน เออมันเลยไม่ค่อยมีเวลาปฏิบัติไงปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครูบาอาจารย์เลยหนีหมดไงหลวงพ่อพุทธทาสจบมหาปรริญญา ออกเข้าป่าหลวงตามหาบัวมหาปรริญญาออกเข้าป่า ไปดูได้เลยครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขาออกเข้าป่าภาวนาหมด ท่านรู้แล้วไงรู้พอแล้วอย่างเงี้ยเออเรียนศึกษาพอแล้วไปเวลาภาวนาแล้วไม่งั้นอยู่ไม่ได้ภาวนาแน่ เมียไม่อยากมีอะไรด้วย ใช้เราไปหาเมียน้อยถ้าเรามีจริงๆเราจะผิดไหมครับมึงก็ขออนุญาตเขาก่อน มันประชด แหมทีเนี้ยมึงอยากจะทำจริงจังขึ้นมาเลยนะแยกไม่ออกขึ้นมาทันทีเลยอันไหนประชดอันไหนประชันอันไหนไม่ประชดแยกไม่ออกเลย เรื่องอื่นนี่แยกหมดรู้หมดเธออย่าประชดฉันสิ อ่าแต่เวลาเมียมึงไล่มึงไปมีเมียน้อยนี่อ่าถ้าผมทำจริงขึ้นมานะ อ่าเพราะมีอนุญาตแล้วครับอาจารย์นี่ อีเวลาประชดเนี่ยแยกออกเธออย่าประชดอย่างนั้นทำไมต้องประชดอย่างนี้พูดดีๆไม่ได้เหรอแต่เวลาเรื่องให้ไปมีเมียน้อยนี่มึงไม่ประชดเลยนะ อ่าถือว่าเป็นเรื่องจริงทันทีจะเอาให้ได้เลยนะเรื่องเมียน้อยเนี่ยอย่างเร็ว พวกมึงเนี่ยมาสันดานเลยนะ เออรู้มากนี่เข้าทาง มึงอย่าคิดว่ากูรู้ไม่ทันมึงนะเพราะกูก็ทำมาก่อนนะกูบอกก่อนนะกูรู้ทันพวกมึงหมดแหละ เออก่อนกูจะมานั่งตรงนี้นี่กูทำมาหมดแล้ว มึงไม่ได้แดกกูหรอก เกิดวันเสาร์เขาบอกว่าใส่สีเขียวอัปมงคลทำไงดีคะ อืมกูพูดไปแล้วเรื่องสีเขียวเนี่ย ถ้าเขียวอัปมงคลสำหรับการเกิดของมึงในวันเสาร์แล้วบ้านมึงมีต้นไม้ไหมล่ะ บ้านมีต้นไม้ไหม มีอ้าวแสดงว่าต้นไม้ก็อัปคงอัปมงคลสำหรับชีวิตมึงนะมึงอย่าปลูกต้นไม้ที่บ้าน มึงกินผักไหมแตงกวากินไหมอ้าวแตงกวาสีเขียวมึงอย่ากินแตงกวานะ มึงอย่ากินผักนะเพราะผักเป็นอัปมงคลแก่มึงเพราะมันเป็นสีเขียวมันเป็นกาลกินีมันเป็นอัปมงคลต่อการใช้ชีวิตของมึงเพราะมึงเกิดวันเสาร์ วันไหนถ้าเพื่อนมึงใส่สีเขียวมามึงจะเข้าไปใกล้เพื่อนมึงไม่ได้นะ เพราะว่าจะเป็นอัปมงคลจะเป็นกาลกินีสำหรับชีวิตมึงเพราะมึงเกิดวันเสาร์ เอาสิ อย่างที่กูเคยบอกก่อนหน้าเนี่ยมึงต้องไปอยู่ดาวอังคารเพราะดาวอังคารไม่มีสีเขียว ไปอยู่คนเดียวเนาะเออ ไปติดต่อองค์การนาซา ขอเช่ายานอวกาศเหมาลำ ออกไปใช้ชีวิตอยู่ นอกโลก มึงไปอยู่ที่อื่นไม่ได้หรอกมึงต้องอยู่ดาวอังคาร เพราะมึงไม่มีทางเลี่ยงสีเขียวได้ แบงค์ยี่สิบในกระเป๋าตังค์มึงอะฉีกทิ้งให้หมดซะนะมันเป็นกาลกินี มึงบริจาคให้เขาไปให้หมดแบงค์ยี่สิบในชีวิตมึงมึงต้องเลิกใช้แบงค์ยี่สิบตลอดชีวิตเลยนะ ใช้ไม่ได้ต่อไปใครทอนมึงเขาทอนแบงค์ยี่สิบมาโอ๊ยรับไม่ได้ค่ะกาลกินียกให้ค่ะ อย่างนี้เลยนะ อ่า ยกให้ค่ะตังทอนไม่รับค่ะอ่าเขาทอนให้มึงเนี่ยพันหนึ่งเนี่ยแบงค์ยี่สิบหมดอ๋อยกให้เลยค่ะเอาไปเลยค่ะกาลกินีมากเลยค่ะแบงค์ยี่สิบไม่เอาค่ะพันหนึ่งเลยนะครับไม่เป็นไรค่ะเอาไปเลยค่ะกาลกินีค่ะดิฉันจับไม่ได้ค่ะ ดิฉันเกิดวันเสาร์ค่ะแบงค์สีเขียวเป็นโอ้ยอีกาลกินีค่ะไม่ได้ เอาเลยจ้า กูไม่ว่าอะไรนะกูยินดีมากเลยเอามาสละว่าบริจาคให้กูก็ได้แบงค์ยี่สิบมีไหม มึงฝากเงินไว้ในธนาคารหรือเปล่า เออ เงินในธนาคารมึงฝากไว้สักแสนหนึ่งไหมล่ะกูว่าน่าจะแบงค์ยี่สิบหมดนะเอามาบริจาคให้กูเถอะนี่มาสละให้กูเดี๋ยวกูรับไว้เองเดี๋ยวกูยอมกาลกินีเอง เดี๋ยวกูยอมอัปมงคลแทนมึงเองมานี่ มีสักแสนหนึ่งไหมล่ะเอาแบงค์ยี่สิบ บอกธนาคารขอไปแบงค์ยี่สิบหมดอย่าไปแบงค์สีอื่นเพราะว่าสีสีอื่นจะไม่ถึงกูไงเดี๋ยวมันไม่กาลกินีไง เออต้องแบงค์ยี่สิบเนี่ยมันจะถึงกูแน่ เพราะมันเป็นอกาลกินีแก่ชีวิตมึงนี่มาบริจาคกูนี่กูจะได้เอาไปทำประโยชน์ต่อไป กูจะได้เอาเงินแบงค์ยี่สิบมึงเอาไปเลี้ยงโรงทานคนที่เขามาปฏิบัติธรรม เกิดประโยชน์จะตายหากาลกินีมึงแต่มีประโยชน์สำหรับกูไง มีประโยชน์สำหรับคนอีกมากมายไงถ้ามึงจะคิดว่ากาลกินีก็ยินดีกูยินดีรับ